ต่อค่ะต่อไปนะคะผู้เข้าแข่งขันของเรา TS 20 คุณกวินทรามัสสังมาในบทเพลงผู้ชายของฉันขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 ชื่อกวินทามาสั่งนะคะ วันนี้จะมาร้องเพลงผู้ชายของฉันค่ะ เหตุผลที่มาประกวดในวันนี้เพราะว่าอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ตัวเองค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
และถ้าเกิดพร้อมแล้วค่ะไปพบกับ Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมันไปไหนไปกัน TS 20 ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่คอยเมื่อตอนเธอมองยืนเอียงอายจ้องส่องกระจกเงียบอาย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  เอาฟินจังเลยเนาะเจอคนหล่อบาดใจ ถ้าแจกไอดีไลน์อุ้ยตายเขาจะรักไหมเนาะ จะเข้าไปคุยยังไงบอก ถ้าได้เป็นแฟนสักคนใจฉันคงละลายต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 าย เอาฟินจังเลยฉัน วันนี้เจอผู้ชาย แต่ก็แอบแปลกใจ ทำไมเขาเดินจับมือกัน เขาหอมกันแล้วมองตากันแล้วไม่มีวี่แววจะสนใจฉันเขากอดกันแล้วเขาจูบกันแล้วเขาโอบกันแล้วผู้ชายของฉัน และฉันจะทำยังไงคนหล่อของฉันเป็นสาวเป็นนายร่างแมนเป็นชายแต่กลีบกลายก็ฉัน ตาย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  โอ้ ผู้ชายฉัน ไม่น่าเปลี่ยนไป พอเปิดใจทีไร หัวใจ ก็ ทุกที ชะ จะเข้าไปคุยยังไงหล่อบาดใจทั้งสองคนถ้าได้เป็นแฟนสักคนใจฉั คงละลาย ตาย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  เอาฟินจังเลยฉัน วันนี้เจอผู้ชาย แต่ก็แอบแปลกใจ ทำไมเขาเดินจับมือกัน เขาหอมกันแล้ว มองตากันแล้ว ไม่มีวี่แววจะสนใจฉัน เขากอดกันแล้วเขาจูบกันแล้ว เขาโอบกันแล้ว ผู้ชายของฉัน เขาหอมกันแล้ว มองตากันแล้ว ไม่มีวี่แววจะสนใจฉัน เขากอดกันแล้วเขาจูบกันแล้วเขาโอบกันแล้ว ผู้ชายของฉัน และฉันจะทำยังไงคนหล่อของฉันเป็นสาวเต็มกายร่างแมนเป็นชายแต่กีดกายกว่าฉัน ตาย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  โอ้ผู้ชายฉัน ไม่น่าเปลี่ยนไป พอเปิดใจทีไร หัวใจก็อ่อนทุกที ทำไม ทำไมเจอชายเป็นสาวทุกที ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ว้าวนี่เสียงก็สวยแต่งตัวก็สวยนะคะ
ใช่